สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับเรื่องสุขภาพที่ผู้หญิงหลายคนต้องเผชิญ แต่กลับถูกทำให้เป็นเรื่องปกติครับ ผมขอถามคุณผู้หญิงหน่อยครับ ทุกครั้งที่ประจำเดือนมา คุณต้องนอนขดตัว ลางาน หรือกินยาแก้ปวดเป็นกำๆไหมครับ สังคมมักจะบอกเราว่า เป็นผู้หญิงก็ต้องทน แต่ถ้าผมจะบอกว่าอาการปวดท้องจนทำอะไรไม่ได้เลยนั้น มันไม่ใช่เรื่องปกติ แต่มันคือสัญญาณเตือนที่ร่างกายกำลังกรีดร้องขอความช่วยเหลืออยู่ครับ ใช่แล้วครับ อาการปวดท้องประจำเดือนแบบธรรมดาคือปวดหน่วงๆ พอรำคาญ แต่ถ้าคุณปวดรุนแรงจนกระทบการใช้ชีวิตประจำวัน นั่นคือสัญญาณอันตรายครับ มันอาจเป็นอาการของโรคร้ายที่ซ่อนอยู่ เช่น โรคเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ หรือที่เรียกกันว่าช็อกโกแลตซิสต์หรืออาจจะเป็นเนื้องอกในมดลูก และภาวะถุงน้ำรังไข่หลายใบ หรือ PCOS ก็ได้ครับ โรคเหล่านี้มันน่ากลัวตรงที่ หากเราปล่อยทิ้งไว้โดยคิดว่ามันเป็นแค่การปวดท้องเมนธรรมดา นอกจากจะต้องทนทุกข์ทรมานทุกเดือนแล้ว มันยังอาจลุกลามจนส่งผลกระทบต่อสุขภาพในระยะยาว และที่สำคัญคือ มันเป็นหนึ่งในสาเหตุหลักของภาวะมีบุตรยากยังไหลครับ และนี่คือสิ่งที่ช่อง HealthDeeStory อยากจะสื่อสารไปถึงผู้หญิงทุกคนเลยครับว่า อย่าทน ความเจ็บปวดของคุณมันไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยครับ แล้วเราจะดูแลตัวเองเบื้องต้นได้อย่างไร ลองปรับพฤติกรรมดูครับ พยายามลดอาหารที่จะไปกระตุ้นการอักเสบในร่างกาย เช่น ของหวานจัดๆ ของทอด ของมัน และอาหารแปรรูป หันมากินอาหารที่มีฤทธิ์ต้านอักเสบ เช่น ขิง ขมิ้น และปลาที่มีไขมันดี การออกกำลังกายเบาๆ อย่างสม่ำเสมอ เช่น โยคะ หรือการเดินก็ช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น และลดอาการปวดได้ครับ แต่ทางที่ดีที่สุดคือ ฟังเสียงร่างกายตัวเองครับ ถ้าคุณปวดจนทนไม่ไหว หรืออาการปวดมันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ในแต่ละเดือน อย่าลังเลที่จะไปพบสูตินรีแพทย์นะครับ อย่าให้คำว่า เดี๋ยวก็หาย มาทำลายสุขภาพของคุณเลยนะครับ ถ้าชอบสาระดีๆ แบบนี้ ฝากกดติดตาม และกดแชร์ไปให้เพื่อนผู้หญิงทุกคนได้รู้เท่าทันสัญญาณเตือนนี้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันตอนหน้า สวัสดีครับ